เจอๆให้่างการาเพิ่มพลังอ,อ่าพ,พลังเยอะๆอย่าพึ่งดึงนะครับดึงดึงเ,ออเ,ดเร็วกรรมาการเนี่ยปิวเลยนะครับเออต้องระวังฝังเสียง,งลบวีก่อนนะครับเอ,อ้าเริเ่มเลยครับ จกแล้วนะครับเดือสีแดง กีฬาพร้อมนะครับอย่าเพิ่งดึงนะครับจับเชือกไว้ก่อนนะลูกอ่าฟังเสียงดูกวีอีกที่นึงนะครับพร้อมนะครับ เีลาพร้อมก็ลงสนามเลยนะครับกรรมการกำลังตรวจเช็คนะครับตอนนี้กรรมการก็ตรวจเช็คเัื่องเวลาดครับครบสิบเลยครับนะครับ,บ,รบ,รบจากเช่อกไปก่นตนนเดิมไปลัว มาดูครับเป็นชมพูหลิวมาครับสู้ okay mm -hmm. มาคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ก่อน